สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านคณะกรรมการและท่านผู้ชมทุกท่าน พวกเรามาจากโรงเรียนอนุกูลนารี อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์
พร้อมแล้วที่จะนำทุกท่านเข้าสู่โลกเหนือจินตนาการ ในกิจกรรมการประกวดการแสดงทางวิทยาศาสตร์
Science Show
ในสัปดาห์วิชาการครั้งที่ สิบเจ็ด
และงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ครั้งที่ ห้า คณะสหวิทยาการ
มหาวิทยาลัยขอนแก่น ดิฉันสโนบิลค่ะ
ดิฉันสโนออค่ะ
และดิฉันสโนไอค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกเหนือจินตนาการ The World of Magic
สวัสดีเช้าวันแสนสดใส อากาศดีๆแบบนี้ต้องรดน้ำต้นไม้ให้สบายใจหน่อยแล้วว่าไหมคะพี่สโนอ้อ
จริงค่ะพี่สโนบิลอ่าแต่มีแต่ดอกไม้สีขาว ถ้าสวนแห่งนี้มีดอกไม้หลากสี ก็คงจะสดใสน่าดูเลยนะคะ
แล้วใครบอกกันล่ะว่ามีแต่ดอกไม้สีขาว ดูข้านะ ด้วยเวทมนต์ของข้าจะเสกพี่มาให้เป็นไมบูอาคิโอคอนฟโดนโมนโม love you love you
ว้าว ดอกไม้เปลี่ยนสี ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ ว่าแต่มันเกิดขึ้นได้ยังไงกันคะพี่สโนบิล โลกของเวทมนต์ อธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์
ที่ดอกไม้เปลี่ยนสีได้ก็เพราะดอกไม้เหล่านี้มีส่วนผสมของ indicator คือฟีนอฟทาลีนซึ่งจะเปลี่ยนสีเมื่อค่า pH แตกต่างกันไปยังไงล่ะ และเมื่อเราฉีดสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ซึ่งมีสมบัติเป็นเบส จะทำให้สารละลายฟีนอฟทาลีนเปลี่ยนจากสารละลายใสไม่มีสี กลายเป็นสารละลายสีชมพูม่วงแบบนี้นี่เอง
ว้าว แล้วเราจะนำไปใช้ประโยชน์ยังไงได้บ้างคะพี่สโนไอ
เราสามารถนำการเปลี่ยนสีของ indicator ไปใช้ในการบอกความเป็นกรดและเบสของสารละลาย หรือจะนำไปใช้ในการคำนวณความเข้มข้นของสารละลายได้ด้วยวิธีไตรเตรตยังไงล่ะ
นอกจากฟีนอฟทาลีนแล้ว indicator ยังมีอีกหลายชนิด ซึ่งจะเปลี่ยนสีตามค่า pH ที่แตกต่างกัน หรือ indicator ที่ผสมรวมกันหลาย ๆ indicator เราจะเรียกว่า Universal Indicator นั่นเองค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
อากาศร้อนๆ แบบนี้ถ้าได้ดื่มน้ำหวานเย็นๆสักแก้วคงชื่นใจน่าดูว่าไหม ค่ะพี่สโนอ้อ
จริงค่ะพี่สโนไอซ์วันนี้นี่มันร้อนจริงๆนะคะเนี่ย
แต่เอ๊ะ เราจะหาแก้วน้ำจากที่ไหนกันดี
อยู่นี่ยังไงล่ะ แก้วน้ำหวานพิเศษจากโลกเวทมนต์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่สโนบิวนี่เป็นคนตลกจริงๆเลยนะคะ ก็เห็นว่าเป็นโหลเปล่าๆไม่เห็นจะมีแก้วสักใบเลย
จะไม่เห็นได้ยังไงล่ะ ก็นี่ยังไงล่ะ แก้วน้ำ
ว้าวแก้วล่องหน
แก้วล่องหน แล้วแก้วใบนี้มันหายไปได้ยังไงกัน
โลกของเวทมนต์อธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์
อธิ
ที่เรามองเห็นว่าแก้วมันหายไป จริงๆ แล้วเกิดจากการหักเหของแสงยังไงล่ะ เมื่อเราจุ่มแก้วลงไปจะยังมองเห็นแก้วอยู่ เพราะในแก้วมีอากาศ แต่เมื่อเราปล่อยให้น้ำมันเข้าไปในแก้วจนเต็ม จะทำให้ความเร็วในการเคลื่อนที่ของแสงในแก้วและโหลมีค่าเท่ากัน จึงทำให้แก้วล่องหนยังไงล่ะ
การหักเหของแสงเป็นปรากฏการณ์ตามธรรมชาติ หลักการเดียวกันกับการเกิดรุ้งกินน้ำ รวมถึงวัตถุที่ใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น กล้องจุลทรรศน์ กล้องถ่ายรูป และแว่นตา
ว้าว เวทมนต์นี่มันมหัศจรรย์จริงๆเลย
แต่ไม่มีเวทมนต์ไหนๆ ที่วิทยาศาสตร์อธิบายไม่ได้
สร้างสรรค์สังคมอุดมสุข
วิทยาศาสตร์ประยุกต์ปลุกสมัย
นำเสนอเมจิกไซด้วยกายใจ
ที่รักในเทคโนโลยีด้านดีงาม พวกเราทีม Science Show โรงเรียนอนุกูลนารี ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ